สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเรื่องคอมพิวเตอร์มีประโยชน์ครั้งที่หนึ่งค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกชื่อและหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ และบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ คำถาม นักเรียนรู้จักคอมพิวเตอร์หรือไม่ และนักเรียนเคยเห็นคอมพิวเตอร์จากที่ใดบ้าง เอ นักเรียนเคยเห็นที่ไหนบ้างคะ บางคนนะคะ ตอบมาว่ารู้จักนะคะ จากโรงเรียนนะคะ จากบ้านนะคะ อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ คืออุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องในการทำงาน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์แรกนะคะ เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลค่ะ คืออุปกรณ์ที่รับข้อมูลหรือว่ารับคำสั่งโดยมนุษย์เป็นผู้ที่ป้อนข้อมูลหรือคำสั่งเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง มีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ ก็คือเมาส์นะคะ เมาส์นะคะ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนหนูอะค่ะ เมาส์เนี่ยใช้สำหรับเลื่อนตัวชี้นะคะ ตำแหน่งบนจอภาพตามคำสั่ง หรือว่าโปรแกรมที่ต้องการนะคะ มีคลิกซ้ายกับคลิกขวา วิธีคลิกก็มีคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ดับเบิลคลิกก็คือคลิกสองครั้งเร็วๆนั่นเอง ต่อมานะคะ จากรูปนี่ก็คือแป้นพิมพ์นะคะ ใช้สำหรับพิมพ์ข้อความเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ แป้นพิมพ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะ ตัวอักษร มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เวลาที่เราจะกดใช้ภาษาอังกฤษนะคะ หรือจะเปลี่ยนภาษาเราก็จะต้องใช้ตัวหนอนค่ะ ตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์รับข้อมูลนะคะ ตัวที่สามก็คือ กล้องนั่นเอง กล้องนะคะ จับความเคลื่อนไหวของเราให้ไปปรากฏในหน้าจอ และก็ส่งภาพเคลื่อนไหวนี้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้อีกคนหนึ่งได้เห็นภาพเราได้ค่ะ สองนะคะ อุปกรณ์ประมวลผลนะคะ เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะคะ ทำหน้าที่ในการคิดคำนวณ ประมวลผล แล้วก็ควบคุมการทำงาน แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนควบคุม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น พวกเมาส์ แป้นพิมพ์ จอภาพ สองนะคะ เป็นส่วนคำนวณนะคะ จากทำหน้าที่คำนวณทางคณิตศาสตร์ เช่น บวกลบคูณหาร การเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆค่ะ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือ ซี พี ยู นะคะ โดย ซี พี ยู เนี่ยจะใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะคะ และ ซี พี ยู นั้นก็จะถูกบรรจุเก็บไว้ในตัวเครื่อง อันนี้เราเรียกว่าเคสนะคะ อ่ะ อันนี้เรียก ซี พี ยู เป็นเหมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ต่อมานะคะ อุปกรณ์การแสดงผลนะคะ เมื่อมีการรับประมวลแล้วก็จะต้องแสดงผลออกมานะคะ ซึ่งการแสดงผลเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบข้อความ รูปภาพหรือว่าเสียงนะคะ ถ้าเป็นจอภาพเนี่ยก็จะใช้แสดงผลที่เป็นทั้งข้อความแล้วก็รูปภาพ ส่วนเสียงนะคะก็จะออกมาทางลำโพง โดยจะแปลงสัญญาณนะคะจากคอมพิวเตอร์ให้เป็นสัญญาณเสียง และในด้านการพิมพ์เอกสารนะคะ หรือว่าข้อความที่เป็นรูปภาพนะคะ เมื่อเราปริ้นออกมาแล้วนะคะ ก็จะถูก แสดงออกมาผ่านเป็นรูปภาพลงบนกระดาษนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์เก็บข้อมูลนะคะ เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลแล้วก็ชุดคำสั่งนะคะ เพื่อประมวลผลของคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็นสองประเภท มีความจำภายในนะคะ แรม เราเรียกว่า แรม นะคะ เป็นหน่วยความจำชั่วคราวนะคะ ในขณะที่คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ ใช้ในขณะที่คอมพิวเตอร์ทำงาน และเมื่อเราปิดเครื่องนะคะ ข้อมูลแล้วก็ชุดคำสั่งก็จะหายไปนะคะ ต่อมา ฮาร์ดดิสก์นะคะ เป็นหน่วยความจำถาวรนะคะ หรือหน่วยความจำหลักนะคะ ใช้ในการเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และก็ข้อมูลนั้นจะไม่สูญหายไปเมื่อเราปิดคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมาความจำสำรอง เช่น พวกแผ่น ซี ดี นะคะ เป็นอุปกรณ์ในการเก็บข้อมูล โดยใช้ลำแสงเลเซอร์ในการอ่านข้อมูลค่ะ แฟลชไดรฟ์นะคะ คือชิป ไอ ซี นะคะ หน่วยความจำ มีวงจรเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นำมาบรรจุไว้ในตัวถังที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด นักเรียนจำหน้าตาไว้นะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ แฟลชไดรฟ์ สรุปนะคะ เรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์รับข้อมูลนะคะ ก็จะได้แก่พวกเมาส์นะคะ แป้นพิมพ์ กล้องนะคะ เมื่อรับข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็จะนำไปประมวลผล ผ่านอะไรคะ ซี พี ยู นะคะ แล้วก็แสดงผลนะคะ ออกมาเป็นรูปภาพนะคะ ข้อความ ส่วนลำโพงนั้นก็จะแสดงออกมาเป็นเสียงนะคะ ส่วนเครื่องปริ้นนะคะ ก็จะออกมาแบบถาวรนะคะ ในรูปแบบกระดาษนั่นเอง และหน่วยความจำนะคะ แบ่งเป็นสองประเภท ก็เป็นหน่วยความจำภายในนะคะ แล้วก็หน่วยความจำสำรองนะคะ ก็จะได้แก่พวก แรม รอม นะคะ ฮาร์ดดิสก์ อ่ะ แฟลชไดรฟ์ แล้วก็ ซี ดี นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วันนี้กิจกรรมจับคู่นะคะ ให้นักเรียนสุ่มจับบัตรชื่ออุปกรณ์ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ชี้อุปกรณ์จริงที่ตรงกับข้อความในบัตร <laughs> ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ หนึ่ง ช่วยในเรื่องของการศึกษานะคะ เราก็จะใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์นะคะ ในด้านการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น ครูก็จะใช้ผลิตสื่อการสอนนะคะ เกมเพื่อการศึกษา หรือคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็การสอนออนไลน์ เช่นช่วงนี้นะคะ ก็จะสอนผ่าน ไลน์ ใช่ไหมคะ อ่ะ ออนไลน์นะคะ มีอะไรอีก Zoom อ่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในด้านของความบันเทิงนะคะ ใช้เพื่อความสนุกสนานนะคะ เช่น เล่นเกม ฟังเพลง หรือว่าชมภาพยนตร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานที่ศูนย์หนึ่งนะคะ รู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นเชื่อมโยงบัตรคำกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้อง อ่ะ รูปแรกนะคะ คืออะไรนะคะ ทาง ทางคำอ่านด้านนี้นะคะ คำแรกก็คือ จอภาพ เครื่องพิมพ์ แฟลชไดรฟ์ เมาส์ กล้อง แล้วก็แป้นพิมพ์ค่ะ เอ จอภาพอยู่ไหนนะ อ๋อ เห็นแล้ว โอเค ต่อมาเครื่องพิมพ์ แฟลชไดรฟ์ เมาส์ กล้อง และสุดท้ายนะคะ แป้นพิมพ์ นักเรียนทำได้กันไหมเอ่ย ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ตอนนี้ก็ค่อยๆทบทวนนะคะ ค่อยๆจำเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ แล้วก็ชื่อของอุปกรณ์ต่างๆ ต่อมานะคะ ใบงานที่สอง เรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นรูปภาพแล้วก็ข้อความด้านขวามือที่สัมพันธ์กันนะคะ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นใช้เพื่อความบันเทิงแล้วก็การเรียน อ่า โอเค วิดีโอแรกนะคะ ก็เป็น อ่า วิดีโอเกี่ยวกับการรับชมนะคะ ความบันเทิงแล้วก็การเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นนิทานนะคะ ก็คือให้ทั้งความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ คุณธรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เมื่อเรามีเวลาเราก็ควรจะเก็บเกี่ยวอาหารไว้นะคะ และก็สนุกนะคะ เมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์ก็จะสนุกเราจะได้ดูวิดีโอนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับการเรียนนะคะ อันนี้เรียกว่าสื่อ ซี เอ ไอ นะคะ ก็คือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ สำหรับอันนี้ก็คืออะไรคะ เป็นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของความบันเทิง คำถามหลังจากการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนนะคะ รู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใดบ้าง และก็อุปกรณ์ต่างๆทำหน้าที่อะไร สองนะคะ จากใบงานศูนย์สอง การใช้งานคอมพิวเตอร์ มีประโยชน์ด้านการศึกษาอย่างไร ให้นักเรียนยกตัวอย่างมา เดี๋ยวเราไปดูแนวคำตอบกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือแนวคำตอบของครูนะคะ เช่น เมาส์และแป้นพิมพ์นะคะ มีไว้สำหรับรับข้อมูลเข้า ส่วน ซี พี ยู นั้นก็มีไว้สำหรับประมวลผล จอภาพนะคะ ก็มีไว้สำหรับแสดงผล และประโยชน์นะคะ ด้านการศึกษา นักเรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการสืบค้นข้อมูล แล้วก็จัดทำรายงานได้ค่ะ สรุปนะคะวันนี้ การใช้งานคอมพิวเตอร์ นักเรียนควรจะรู้จักชื่อและหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละส่วนนะคะ และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นใช้ประโยชน์ในด้านการศึกษาและก็ด้านความบันเทิงค่ะ บทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์มีประโยชน์ในครั้งที่สองกัน วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ